ตามการรายงานของท่านคำแพงเทียบทีลาดหัวหน้ากลุ่มปลูกพักเทียมในฤดูแรงของป้าสะสนบ้านหูเมืองคำ้ำแขวงเสียงขวงครั้งวันที่5มีนาคม2021วผ่านมานี้ว่าบ้านหูมี65ครอบครัวมีพลเมืองทั้งหมด37 1คนหญิง194คนอาชีบต้นต่อของป้าสะส,สนแม่นปลูกฝังเลี้ยงสัตว์และเป็นพนักงานสังกัดัฐจำนวนหนึ่งส่วนอาชีบเสริมแม่นปลูกพืชผัก ปลูกผักเทียมเห็ดนาแสงและพืชผักอื่นๆในช่วงฤดูแ้งของแต่ละปีเมื่อก่อนการปลูกผักเทียมของปชาชนบ้านอาวงเมืองําแขวงสิงขวงแม่นปลูกแบบกระจก,กระจายปลูกพอไซในครอบครัวของภายลาวเท่านั้นย้อนการส่งยุส่งเสริมของภาครัฐขั้นถึงในการรับปรุงระบบสุรประทานเห็ดไ้การสนองนำเข้าในการผลิตในทั้งสองฤดูและบวกใส่มูลเสื้อขมดุมันของปชาะส,ะสนบ้านอาวง ที่มีมาแต่ดนานแล้วตกมาในปี2 0 1 9คณะพักอำนาจการปกครองบ้านบ้านนาอุ่งเมืองคำจึงได้สร้างตั้งกลุ่มปลูกผักเตียมขึ้นเพื่อสะดวกในการคุ้มครองการปลูกและการขายบ่อให้กระจก,กะจายขายในราคาที่เหมาะสมซึ่งในปี2 0 1 9ทั่วบ้านปลูกผักเทียมในเนื้อที่3 5เฮกตาสามารถเก็บกู้ผักเทียมได้7ต้นต่อ1เฮกตาร์ ในเนื้อที่4เฮกตาร์สามารถเก็บกูผักเทียมได้28ต้นขายในราคา10,000กีบต่อ1กิโลใน2 8ต้นเป็นเงินทางหมดส่ง้8 0ล้านกีบเฉลี่ยใส่ครอบครัวหนึ่งได้4ล้านกว่ากีบ ปี 2, สองพันสมีหน้าที่ปลูกผักเทียมเจ็ดเฮกตาร์เก็บกู้ผักทียมได้สี่สิบเก้าต้นเป็นเงินทางหมดสี่้อยเก้าสิบล้านกีบเสี่ยใสครอบครัวหนึ่งได้เจ็ดล้านกว่ากีบถ้าเทียบใสเมื่อก่อนเห็นว่าชีวิตการเป็นอยู่ของป้าสะสนบ้านนาองเมืองํามแขวงเสียงข่วงดีขึ้นเมื่อเห็นว่าการปลูกผักเทียมแม่นปลูกง่ายขายได้ราคาดีและระบบสนุนละประธานก็สะดวก ดังนั้นในปีส0ง1จึงได้เพิ่มเนื้อที่การปลูกผักเทียมจากเจ็ดเฮกตาร์เป็นสิบเฮกตาร์คาดว่าการเก็บกู่ผักเทียมในปี2 0ง1นี้จะได้ถึงเจสต้นเป็นเงินประมาณ7จ็ดหอยล้านกีบเสีย,ยใส่ครอบครัวหนึ่งได้10บล้านกว่ากีบตัวระดูการผลิตสําหรับการขายเม่นพ่อค้าแม่ค้าไปซื้ออยู่กับบ้านและนําไปขายอยู่ตลาดจจมทองเมืองคําแขวงเสียงขวงในเมื่อก้อนเนาะถือว่าการ ดำรงชีวิตของพ่อมแม่ประสาวนบ้าน,นอ,อุงหรือว่าการปลูกพ,พืชเนาะเป็นปิพันกับธรรมชาติกับบรานได้ดีปันไดจนมาถึงหอดปี2018-19เนา<อ>ะถือว่าทางบ้านเพื่อนได้สุกยุให้เท่าเนาะประชาวนบ้านในปลูกหอมเทียมเป็นกุ้มเห็นว่าการปลูกหอมเทียมนั้นเนาะได้ดีขึ้นดังนั้นถึง2019ได้เพิ่มขึ้นเป็น8เฮกตา ในเมื่อนั้นเห็นว่าชีวิตการกินยูดีขึ้นดังนั้นแถวมือทุกคนจริงได้พร้อมกันมาปูขมเทียมนี้เพิ่มเป็นอยูอู่ส่งผลเสนนี้ถือว่าเป็นเ่นสิบเฮกตาร์และในเมื่อหลังการปูกได้ประมาณหวัน,นเนาะแถาก็ได้เอาน้ําลึบแล้วก็ได้คืนนึงประมาณมื้อนึ่งเนาะแล้วก็ได้ลูกอกและโตไปกับมีแต่การบรบบ้ารักษาเสียหนาและอิงใส่การขายเนาะในระยะผ่านมาถือว่า มีพ่อค้ามาซื้ออยู่บ้านนี้ลาอิงไสข้อสะดวกในการปลูกผักชียมเนาะถือว่าเป็นพืชที่ปลูกง่ายแล้วอันที่หนึ่งน่มาพื้นที่เฮามีเนาะอันที่สองก็ถือว่าเป็นหร่งนำสะดวกลาอันท,ที่สามนี่เป็นแนวพันธุ์ที่เป็นฮาบุด้เอาตั้งประเทศเนาะแนวพันธุ์เป็นแนวพันธุ์ของฮาเ,เองเลยล้ข้อยุ่งยากอิงเสต้โยุ่งยากในการปลูกผักเทียมเนาะแล้วกับอิงเสดินฟ้าอากาศคันท่าทึกปีได้เนาะฝนร้ายแล้วถือว่าจะน้ำท่วมมันจะ เน่าเนาะอันที่สองนันเป็นตลาดทองฮับโบทันแน่นอนราคาราคานี้ถือว่ายังขึ้นขึ้นลงลงอยู่เนาะบคงที่อิงไสพูลได้ฮับเนาะถือว่าการปลูกขมิ้นเทียมหนึ่งเฮกตาร์นี่ได้อยู่เจ็ดตุนอาย่ภายในบ้านเฮาเนาะปลูกอยู่สิเฮกตาร์เนี่ยกิถือดูได้เจ็ดสิบตุนเนาะเฉลี่ยในราคาสิบพันกีบต่อโลก็ถือได้อยู่เจ็ดหอยล้านกีบนาะมาเฉลี่ยถือว่าได้อยู่เหลือหนึ่งสิบล้านกีบหลังจากการสร้างกู้ภูมิที่มันเนาะเห็นว่าชีวิต ของปศะชาชนบ้านอนะุงดีขึ้นดังนั้นเราจะมีแผนเนะในปีต่อไปจะปลูกห้ได้15เฮกตาร์10เฮกตาร์ขึ้นเป็น15เฮกตาร์เนาะขอเฮี่ยวห้องประชาชนภายในบ้านเฮาเนาะทุกครอบครัวให้เอาใจใส่เกี่ยวกับการปลูกเนาะหอมเทียมในการผลิตนี่ให้หลยขึ้นอีกแล้วก็ขอเฮี่ยวห้องประชาชนภายในอ้อมข้างเนาะถ้าครอบครัวใดมีความสนใจเนาะอยากปลูกผักเทียมกับเชิน มาท้อทอนบุเฮียรเนาะพวกเฮวยินดีแท้จะตบสนองให้แล้วก็ขอเฮียฮองพักรักคันถึงเพื่อตอบสนองวิสา,ารันหรือว่าเป็นระบบทางน้ำเนาะให้บ้านพวกเฮาอีกลาอันที่สามก็ขอเสนอให้ทางคันถึงเนาะเพื่อโชคแรงตาลาดเนาะเป็นบนทรงอ้อค่ะที่เฮาที่แน่นอนเนาะ สำหรับแผนการในต่อหน้าคณะภาคอำน,นาจการปกครองบ้านก็คือกลุ่มปลูกพักเทียมของบ้านนาะอุงเมืองคำแขวงเสียงขวางจะปลุกระดมสุกยูให้ประชาชนภายในบ้านหันมาปลูกพักเทียมให้หลายขึ้นเพื่อสร้างไายรับเข้าสู่ครอบครัวคาดว่าปี2 0 2 2จะมาถึงนี้จะเพิ่มหน้าที่การปลูกพักเทียมให้ได้ทั้งหมด1เฮกตาขึ้นไป